กินแล้วเด้ออย่าจมคุณจงพีเด้
คืออัน
กินน้ำคือกันนะบ่ต้องย่านดอก คือเว้าหั่นแหละ
ทักทายสบายดีพี่น้องในยามตอนแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีน้องจัน
ยกมือ
สบายดี
สบายดีน้อง
สบายดี
พลอยสบายดีน้องใหญ่ เอาเอากินเลยกินเลยตาม
มา
เงินเน้นพัก
สบาย
เด้อมากินอัน
บัตรเอาเน้นพัก
เซซวน
น
ฝีมือน้องพลอย
โอ้โห
ี่
หน้าตาเชสวนพี่น้องน้องพลอย เฮ็ดให้กินอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนั้นสงสัยติดใจเรื่องกินตำ มื้อนี้ก็กลับมาอีกรอบสอง แต่ว่าวันนี้จัดสุดใหญ่ไฟกระพริบ เสส่วนไปเลยเพิ่นว่า แต่ละคนก็คือสิอร่อยอร่อยขนาดเลยเด้อนี่
แซ่บ
โอ้โหน้องจันเฮ็ด เอาเลยมอบๆเลย
จ้ะ
<laughs> โอ้อยากเบิ่งกินนี่โอ้เป็นตายากน้ำ เคยนาดีกินน้ำกระเจ้าบ่ได้พี่น้องได้แต่เบิ่ง เบิ่งน้องใหญ่กินนี่โอ้คือสิเป็นตาแซ่บ
แซ่บ แม่ แม่ อยากให้มาก่อนเนาะ
อ่ะกินกิน รับประทาน ตามอัธยาศัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าบ่อายเด้อบ่อายคันอายแล้วบ่อิ่มเด้อ อายเอาไว้อยู่หวดเข้าของฮะ เอาไว้นึ่งข้าวคุณอายฮะ ลูกเอ้ย
สบายดีลูก
สบายดีนะลูกโอ้โดยโดยลูกโดยเอาเพิ่นก็เบิ่งของเพิ่น
เออ
จานสองชาม
เพิ่นก็ไลฟ์สดนะเพิ่นก็ได้ <laughs> เพิ่นน่ะดีกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยนี่
เอาไปไม่งานวางมา
อันนี้ก็จะเป็นอาหารคือนาดีเนาะในยามตอนแรงๆพี่น้องอาหารแรง
ตัวแล้ว
ก็คือแกงผักห่มไส้
ไปอ่านมาเกรงใจ
ปลานิลพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม
เป็นจังไดบ่เคยกิน
เอาไปไกลเอาบิบิค่ะไปค่ะ
เอาไป
อันนี้บิบินั่นแหละ
เฮียบุกกะพี่
<laughs> หน้าตากินเสฉวนครั้งแรกพี่น้องเพิ่น
ครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิต
อืม ปลาเถอะ
บ่เคยกินนี่นี่
อืม
บ่เคยกินอันนี้
เออเอาเอากิน
ตอนอยู่เวียงก็บ่ได้กินปานใดอันนี้บ่เคยกินกินแบบตีนไก่บ่นั่น
กินซะกินซะ
แซ่บบ่
จัง
รู้สึกว่าขาดผู้นึงเนาะ
ผัดปลา
ปกติเออบ่ปกติน้องใจก็มักไปน้ำอยู่บ่เข้าทีมน้ำบ่
มา
นี่แสดงว่าขาดน้องใจงานนี้พี่น้อง น้องใจเพิ่นพูดแล้วเพิ่น ไปเฮือนเฮือนผัวเฮือนสามีเพิ่นละ
แล้วแล้วบัดนี้ค่ะ
ยังแต่สามสาวที่ยังโสดโตดโปดอยู่บ้านนาดีเฮาเนาะ เอออีกบ่นานบ่ดนผู้ใดสิไปก่อนไปหลังนี่
อื
ก็รอติดตามรับชมไปนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ม
บ่เกินสองพัน สามสิบดอกต้องมีแหละผู้ใดผู้หนึงนะ ปีนี้ก็สองพันยี่สิบห้าละ เผลอๆปีหน้าสองพันยี่สิบหกนี้อาจจะเป็นผู้อยู่กลางให้ก็ได้ เงียบๆแต่ฟาดเรียมนะจ๊ะนะ
อืม
<laughs> ฮ้องเพลงสิเด้อว่าหยอกเด้อน้องเด้อ
เขาบ่หยอกกับบ่ม่วน
อยากให้มีอารมณ์ขำขันนะนะ น้องใหญ่นี่มีเป้าหมายเฮียนนี่ กะสิเฮียนต่อฮอดไส หึ โตปีนี้ห้องหยังละ
หมอสี่
นี่กินน้ำเละปืน
มสี่ อ๋อมสี่มสี่
อืม
เอ๊ะบอกไปแล้ว
มสี่นี่มีภาษาอังกฤษบ่
ไม่ยากนะ
มีบ่
มีแต่หอประหาร
<laughs> เอ บี ซี ดี นี่ได้ละ
คนชีละลาย
เออ
ตอนนี้ปห้าเป็น
ได้แต่ I love you เพิ่นว่านะ อู้ love ยายเพิ่นว่า อ่าๆคิดโอ้เดี๋ยวสิเบิดหม้อแล้วพี่น้อง เออ แต่ละคนก็ เฮ็ดคือซอยจุเป็นหยังนะเขาเอิ้นหยัง
อัดอกดาวไปกินเอาเอาจานตัวนี้เนาะอยู่
อัน
มันจะโตอันนี้เหรอ
ฮ้อน <laughs> หมูพออยู่พอกิน
อ่า คือว่าแล้วกินของร้อนนำเนาะมันก็ออกจากร้อนๆนั่นล่ะ บ่เป็นหยัง เพื่อเพื่อของกิน
เหลือได้มาดิมะ
เราทนได้อยู่แล้วเพิ่นว่า
บอกว่า เหลือได้ดิมะ เอามือให้พ่อไปซื้อให้เด้อ เอ๊ะ เอ๊ะ
น้องพลอยคือตาแดงๆวะ เออให้ได้ นี่
ตากตากฝน
เออ ปิดไฟก่อนแล้วมึงวะ เปิดไฟปั๊บ เออยันแดงย้อนหูแล้ว ทาคิ้วนะขีดคิ้วนะ
จ้าแม่จ้ะ ก็ แน่เหรอ
เป็นอะไร ชึ้งๆแท้อันนี้
ค่อยกินถึงเช้าอยากมันหึนเบิดเลย
หึนๆมานั่นทึกอัน
เจล เจล
โอ้น้องพลอยกินเก่งขนาดพี่น้อง อันนี้ก็เศร้าแล้ว นั่นก็เศร้าแล้ว อันนี้ยังไม่เศร้า
ป่านนั้นว่าจะให้อันลดน้ำหนัก
เออโอ้ยกินรถมันให้อย่างน้ำหนัก สามคนกินพี่น้อง ยังบ่ครึ่ง ยังหลายอยู่ขนาดเลย
เออ
เอากินกินกิน
เราไปเจีย
โอ้ค่อยๆกินได้ป้าชุดลุดชุดลุดแล้วนี่เฮ็ดคือเขาเฮ็ดในคลิปเลย อ่ามามาพี่น้องมามาเชส่วนมื้อนี้อันนี้
เลยยาก
เฮ็ดแบบให้มัน
เล่นเออเล่นอยู่
ให้มันน่ากินนะนะ
เล่นแม่นไหมเล่นแม่น
ตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มที่จะบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเริ่มที่จะบ่ไหวแล้วแต่ละคนก็เริ่มอิ่มแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้ยังยังเหลืออยู่
อิ่มแล้ว
ก็เอาไว้ ตอนดึกหรือว่ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้แหละบ่ไหวแล้ว
อืมทำนี่ ถือว่าแต่ละคนก็น่าจะอิ่มไปบ่หลายก็น้อยละ
ไม่กินเลยมาเลยอ่ะ
ตอนนี้บรรยากาศฝนตกแล้วพี่น้องแต่ละคนก็คือสิเมื่อบ่ได้ดอก
บูด
พาเดี๋ยวไปการกบซะ
มีเดทอู เออ ดูก่อน โมง
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเลยไปไป
ติดตามได้ใน อี พี หน้าพี่น้องว่าน้องพลอยเพิ่นสิพากินหยังเนาะ อี พี หน้า อี พี นี้ถือว่าขอจบไว้ส่ำนี้ ขอลำลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีบ๊ายบาย ติดตามได้ใน อี พี หน้าพี่น้องรับรองว่าน้องพลอยพาพาแซ่บแน่นอน
กินซินด้าชุดหน้านะ
อืม
มาเราดูดูกัน งานนี้
อันล้างปกติมันคืนนะ
น้องพลอย มีคอนเซ็ปต์นะ
เบิ่งหน้าจอแล้วก็ยิ้ม ตอบแชทผู้บ่าวอยู่พี่น้องน้องพลอยตอนนี้
นั่นคือหนอนในการ เนี่ยอยากพูดบอกเป็นใครกินฮอนน้องพลอย
<laughs>
โอ้ยเรื่อง
บ่าว บ่าวคนไทยบ่เนาะหรือบ่าวคนลาวเนาะ
นั่งเล่นกันเด้อพี่น้อง
เออ